มาเริ่มกัน สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนอย่างเป็นทางการวันนี้พบกับขิมอีกแล้วนะครับกับพี่ขิมติวสอบราชการสิ่งที่ผมจะเอามาฝากกันในวันนี้ก็คือเป็นการเฉลยครับเป็นการเฉลยข้อสอบนี่แหละจากที่พี่ๆน้องๆนะครับจำกันออกมา เรื่องเงื่อนไขภาษานะครับซึ่งไอ้เจ้าเงื่อนไขภาษาสิ่งที่เอามาให้กันในวันนี้สิ่งที่เอามาพูดมาคุยมาถกกันในวันนี้เป็นเงื่อนไขกพนะครับอ้อโอ้ขอโทษทีเลยเนี่ย ตรงนี้พิมพ์ผิดมันไม่ใช่กพ paper นะมันเป็นกพพิเศษ รอบ 20 สิงหาคมครับปี 2566 นะครับวันนี้เป็นของระดับชั้นปวสนะพี่น้องนะเนื้อหาในวันนี้ผมบอกได้เลยว่าแอบมีความเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เซอร์ไพรส์เอ๊ะเสียงหายเหรอ เสียงไม่ได้หายนะครับพี่น้องได้เปิดลำโพงหรือเปล่าผมยังได้ยินเสียงชัดเจนดีนะโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ของเราเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับผม อ่ะโอเคก่อนอื่นใดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตทำหน้าต่างให้มันขยายใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าเงื่อนไขภาษาเนี่ยมันค่อนข้างกินพื้นที่นะแน่นอนครับโจทย์เงื่อนไขภาษาของเราส่วนใหญ่แล้วผมก็จะมีวิธีทำสไตล์พี่ขิมอยู่3แบบซึ่งตรงนี้ผมมักจะย้ำบ่อยๆอันที่1ครับเดี๋ยวเราจะแบ่งประเภทข้อมูลอันที่2เนี่ยข้อมูลของเราเนี่ยถ้าชัวร์ให้ลงแต่ถ้าเกิดไม่ตรงเนี่ยครับให้ข้ามไปก่อน แล้วเดี๋ยวพอข้ามไปเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยขั้นตอนนี้ยากที่สุดเลย เดี๋ยวเราจะมาตามรอยกันให้เจอก็คือจะย้อนกลับมาอ่านกันอีกรอบหนึ่งครับ เงื่อนไขภาษาในวันนี้ถ้าสังเกตดีๆมันเป็นระดับชั้นปวสนะครับปวสถามว่าง่ายกว่าป.ตรีเยอะไหมก็ต้องบอกก่อนว่าง่ายกว่าพอสมควรแต่ลีลาในการออกข้อสอบหรือเสน่ห์ของเรื่องเงื่อนไขภาษาก็ยังอยู่กันครบถ้วนนะครับ ต่อให้เป็นปวสก็ตามเพียงแต่ว่าระดับความซับซ้อนอาจจะน้อยกว่าของป.ตรีนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้ผมจะขออ่านให้ฟังกันก่อนนะครับเงื่อนไขของเรามีกันอยู่ว่ามีเพื่อน3คนนะครับชื่อว่า1 First Uno เนี่ย3คนเนี่ยแต่ละคนสั่งอาหาร2ชนิดไม่ซ้ำกัน ซึ่งเมนูที่สั่งได้แก่ไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์ซูชิแล้วก็ราเมง แล้วก็พิซซ่า เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่งงๆเนี่ยส่วนแรกของเราเนี่ยมันคือส่วนแนะนำตัวละคร เสร็จแล้วเนี่ยส่วนที่งงๆมันอยู่ข้างล่างนี้ส่วนงงๆอ่ะ อันดับแรกก่อน เราอะมาแบ่งประเภทข้อมูลกันก่อนนะครับ โจทย์ข้อนี้นะพี่น้องนะถ้าเราสังเกตดีๆ1 first uno ก้อนเนี้ย มันคือชื่อคนทั้งนั้นเลยถูกไหม นี่ ชื่อคนได้มาแล้ว ประเภทแรกของเราก็คือชื่อคนครับ เสร็จแล้วพี่น้องครับเขาบอกว่าแต่ละคนสั่งอาหาร2ชนิดไม่ซ้ำกันเนี่ยคำเนี้ยคำนี้เลยนะพี่น้องนะคำเนี้ย มันเป็นจุดที่พางงสำหรับหัวข้อนี้เลย พี่น้องครับโจทย์ของเราในวันนี้อยากให้พี่น้องค่อยๆอ่าน เขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละคนหนึ่งคนในนี้ ตอนสั่งอาหารเนี่ยสั่งอาหารสั่งอย่างไร สั่งสองชนิดนะความหมายก็คือหนึ่งคนเนี่ยครับเวลาสั่งเราจะสั่งกันสองชนิด เสร็จแล้วมีคำขยายชื่อคำว่าไม่ซ้ำกัน คำคำนี้หลายคนตีความหมายผิด คำว่าไม่ซ้ำกันในที่นี้สังเกตนะมันอยู่หลังจากคำว่าสองชนิด แสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องขยายไอ้เจ้าสองชนิดนี่แหละ ว่าสองชนิดเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยห้ามซ้ำกัน ถ้าสั่ง A อีกอันต้องสั่ง B เนาะห้ามซ้ำกันห้ามเป็นสั่ง A กับ A แบบนี้ แต่พี่น้องครับหลายคนเนี่ยครับซึ่งรวมถึงผมเมื่อก่อนด้วย เข้าใจผิดคิดว่าคำว่าไม่ซ้ำกันเนี่ยเรากำลังพูดถึงคน สองคนเนี่ยว่าสมมุตินะ คนที่หนึ่งกับคนที่สองเนี่ยถ้าเกิดสั่ง A สั่ง B คนที่สองอ่ะไม่สั่งซ้ำกันก็คือไม่สั่ง A ไม่สั่ง B เหมือนกันเฮ้ยความหมายนี้ไม่ใช่นะ ไอ้ที่ไม่ซ้ำเนี่ยไม่ได้ขยายคนนะครับ ให้รู้ไว้ก่อนว่าคำคำนี้สั่งอาหารสองชนิดไม่ซ้ำกันไม่ซ้ำที่อาหารนะครับแต่คนเนี่ยอาจจะสั่งเหมือนกันก็ได้ เสร็จแล้วพี่น้องครับที่เหลือไอ้งงๆก็ว่ากันไป ข้อสรุปเนี่ยเนื่องจากเป็นปวสนะข้อสรุปก็จะมีไม่ยาก แต่ประเด็นครับประเด็นแรกที่ผมพูดไปก็คือคำว่าสองชนิดไม่ซ้ำกัน ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะพูดก็คือพี่น้องครับ รู้ไหมครับว่าข้อสอบชุดนี้ เคยออกมาแล้วครับ หลายคนชอบถามผมครับว่า ข้อสอบกพ.พิเศษ ข้อสอบ e-exam ข้อสอบกพ. paper เหมือนกันไหมต่างกันหรือเปล่า พี่น้องมาดูตรงนี้นะอ่ะผมจะเอามาให้ดูเลย ด้านบนเนี่ยครับในกรอบด้านบนเนี่ยมันคือข้อสอบชุดนี้ของเรานั่นแหละเงื่อนไขภาษากพพิเศษวันที่20ปี66ซึ่งพอผมอ่านโจทย์เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันคุ้นมากๆเลย ทำไมโจทย์เนี่ยยิ่งไอ้คำนี้ด้วย2ชนิดไม่ซ้ำกันเนี่ยทำไมผมถึงคุ้นมันมาก มันทำให้ผมมาย้อนกลับไปครับย้อนกลับไปหาโจทย์ที่ผมเคยเฉลย ซึ่งผมไปพบอยู่ตอนหนึ่งครับพี่น้องครับมันคือข้อสอบกพครับเป็นของ e-exam นะ รอบวันที่5กรกฎาคม 2565 พี่น้องมาอ่านกับผมกันก่อน วีระสมชายกมลเลือกข้อสอบ2วิชาไม่ซ้ำกัน เห็นปะ โครงสร้างโจทย์แทบจะเหมือนกันเลยอีนี่ก็มี3คนแต่เปลี่ยนจากเลือกวิชาเป็นสั่งอาหารครับ2วิชาไม่ซ้ำอีนี่ก็อาหาร2ชนิดไม่ซ้ำ โอเคไหม เห็นไหมพี่น้อง ถ้าเกิดสมมุติว่าใครเนี่ยครับฝึกทำข้อสอบเก่า มีโอกาสได้เจอแบบนี้นะ ถ้าเจอแบบนี้นี่คือยิ้มเลยนะหวานเลยนะ พอ2ชนิดไม่ซ้ำกันเสร็จปั๊บเขาว่าอย่างไรต่อ เมนูอาหารที่สั่งได้แก่ไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์ซูชิราเมงพิซซ่าอันนี้มี1 2 3 4 5มี5อย่าง ซึ่งวิชาที่เลือกนะด้านล่างวิชาที่เลือกมีอย่างดังนี้ คณิตไทยอังกฤษสังคม1 2 3 4มี4วิชาเห็นปะ โครงสร้างโจทย์มาเหมือนกันเป๊ะๆต่อไปพี่น้องครับอียิ่งอีส่วนงงๆเนี่ย เขาบอกว่า1ไม่สั่งพิซซ่าซูชิและราเมง ข้อสอบเก่าอะอะไรอะสมชายไม่เลือกสอบคณิตและสังคมโอ้โหไม่เลือกไม่สั่ง ข้อความเดียวกันเลย เฟิร์สสั่งอาหารไม่ซ้ำกับ1วีระเลือกข้อสอบไม่เหมือนสมชายนี่โครงเดียวกันเลยนี่หว่า เสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอูโน่เป็นคนเดียวที่สั่งพิซซ่ามีคนเลือกสอบวิชาภาษาอังกฤษแค่คนเดียววิชาหนึ่งที่กมลเลือกสอบคือสังคมอ่ะโครงอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยดังนั้นพี่น้องครับผมถึงบอกว่าการฝึกที่ดีที่สุดก็คือการไปฝึกกับข้อสอบเก่า เผลอๆเนี่ยรอบเนี้ยไม่รู้นะเงื่อนไขภาษาอาจจะมีโครงสร้างเดียวมาเจอกันแบบนี้ก็ได้ ต่อกันพี่น้องครับหลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าจริงๆแล้วกพพิเศษวันนี้กับ e-exam 5 กรกฎาคม 65 ข้อสอบมันโครงสร้างเหมือนกันดังนั้นวันนี้ครับผมก็จะมาตีตารางกันแล้วนะจากที่เมื่อกี้มีชื่อคนแล้วก็มีอาหาร2ชนิดนะผมก็จะเขียนเนี่ยอันนี้คือชื่อ อันนี้ก็อาหารนะครับชนิดที่1แล้วก็อาหาร ชนิดที่2แค่นั้นเองที่เหลือมาลงโจทย์กันครับพี่น้องครับ โจทย์วันนี้ไม่ค่อยยากนะ เขาบอกกันว่า เกือบลืมไปนิดหนึ่งนี่ครับนี่ผมจะบอกว่าผมเคยเฉลยไว้แล้วนะรอบ5กรกฎาคม65เนี่ยพี่น้องครับไปดูก็ได้ Live EP ที่139อันนี้เคยทำเฉลยไว้แล้วอ่ะ search ตามเนี้ยแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็จะเจอเองอ่ะลุยกันต่อ มาเริ่มกันครับเขาบอกว่าเพื่อน3คนเนี่ยมีใครบ้างครับก็คือมี1 first uno เนาะผมขอเขียนช่องแรกก่อนเราก่อนเลยก็คือชื่อ1ครับ first แล้วก็ uno มีแค่นี้ เสร็จแล้ว2สั่งอาหาร2ชนิดไม่ซ้ำกัน บอกแล้วนะ สิ่งที่ไม่ซ้ำคืออาหาร ไม่ใช่คนนะคนอาจจะซ้ำกันก็ได้คนอาจจะเลือกเหมือนกันก็ได้นะครับเพราะว่าคำนี้มันเป็นประเด็นในครั้งที่แล้วเลยครับ ต่อไปครับผมก็ขอเขียนก่อนว่าอันนี้มันก็คืออาหารนะ ชนิดที่1ผมขอเขียน1นะครับอันนี้ก็คืออาหาร แล้วก็ชนิดที่2มา ที่เหลือเรามาลงตารางกัน เขาบอกว่าเมนูอาหารที่สั่งได้แก่ ไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์ซูชิราเมงแล้วก็พิซซ่า เขาบอกว่าอะไรเอ่ยเขาบอกคำแรกว่า1เนี่ยไม่สั่งพิซซ่า ซูชิ และก็ราเมง แสดงว่า1ของเราเนี่ยครับ1ของเราเนี่ยเดี๋ยวผมต้องกากบาททิ้งก่อนไม่สั่งนะครับพิซซ่า ไม่สั่งซูชิ ไม่สั่งราเมง ก็มีอยู่5อันน่ะ ไม่สั่งไปแล้ว3แสดงว่าสิ่งที่สั่งก็มีอยู่2ถูกปะพิซซ่าไม่สั่ง ซูชิไม่สั่งราเมงไม่สั่งดังนั้นสิ่งที่สั่งเจ้าหนึ่งเนี่ยสั่งอะไรลงไปครับ ก็สั่งไก่ทอดโอเคไหม กับแฮมเบอร์เกอร์ แค่นี้ ประโยคแรกของเราแค่บอกว่าไม่สั่งพิซซ่าซูชิราเมง เราสามารถลงได้เลย ชัวร์เนี่ยให้ลงถ้าไม่ตรงเดี๋ยวให้ข้ามไปก่อน อันดับที่สองครับพี่น้องครับ เขาบอกว่า first สั่งอาหารไม่ซ้ำกับหนึ่งแสดงว่า first เนี่ยเดี๋ยวผมใช้เป็นสีเขียวแล้วกัน first เขาบอกว่าต้องไม่ซ้ำกับหนึ่งถูกปะ ดังนั้นเนี่ย first เนี่ยหนึ่งเนี่ยสั่งไก่ทอดสั่งแฮมเบอร์เกอร์แสดงว่าสิ่งที่ first จะสั่งเนี่ยต้องไม่ใช่ไก่ทอดต้องไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ ก็จะเหลืออยู่3อย่างนะครับมีอะไรบ้างเอ่ยมีซูชิ มีราเมง แล้วก็มีพิซซ่า เป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรถูกไหมอันเนี้ยลงได้นะแต่ว่ามันลงแล้วมันเกินถูกปะมันมี3อันผมจะเขียน วงกลมไว้ก่อน เดี๋ยวจะกลับมาอ่านใหม่ ต่อไปครับพี่น้องครับ เขาบอกว่า อูโน่ เป็นคนเดียวที่สั่งพิซซ่าโครงเดียวกันเลยจากโจทย์ EXAM 5 กรกฎาคมแสดงว่าอันเนี้ยเราก็ต้องรู้โดยทันทีนะครับว่าอูโน่ของเราเนี่ยอ๋อเขาสั่งพิซซ่านะ มันก็เลยส่งผลให้ First เนี่ยครับเมื่อก่อนที่เคยไม่แน่ใจว่าซูชิราเมงพิซซ่า เฮ้ยมันต้องสั่งแค่2อย่างเท่านั้น แต่บังเอิญพิซซ่าเนี่ยโดนคนจองไปแล้วแล้วสั่งได้แค่คนเดียวดังนั้นเนี่ย First ไม่มีสิทธิ์สั่งพิซซ่าอีกแล้ว ก็เลยส่งผลให้คนที่ชื่อ First เนี่ยครับ อาหารที่เขาสั่งมี2ชนิดมีแค่ซูชิกับราเมง จบแล้วครับพี่น้องครับปึ่ง แค่นี้ ลงตารางได้แล้ว ลงได้ทุกช่องแล้วแต่ครับ เสน่ห์อย่างหนึ่งของเงื่อนไขภาษาผมมักจะบอกหลายครั้งเลยนะอันเนี้ยเป็นเสน่ห์จริงๆนะครับ มันจะชอบมีอยู่1ช่องหรือ2ช่องนะถ้าเป็นปอตรีเนี่ยชอบเป็น2ช่องสลับกันได้ เป็น1ช่องอ่ะที่มันไม่มีคำตอบตายตัวเนี่ย ดังนั้นครับพี่น้องครับ อูโน่เนี่ยเขาบังคับแค่ว่า ต้องสั่งพิซซ่านั้น1อัน แต่ที่เหลือไม่ได้หมายความว่าจะสั่งอย่างอื่นไม่ได้ถูกปะ แสดงว่าไม่มีข้อห้ามอะไรเลยนะที่เหลือของเราเนี่ยอูโน่เนี่ยสามารถสั่งไก่ทอดก็ได้ สามารถสั่งแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ หรือว่าจะสั่งซูชิ หรือว่าจะสั่งราเมงก็ได้ เห็นไหมครับการตีความตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยว่าไอ้ขอให้อาหารสองอย่างเนี่ยให้มันไม่เหมือนกันเท่านั้นก็พอ ไม่ใช่ว่าคนห้ามซ้ำนะ คนอาจจะซ้ำได้แต่อาหารที่สั่งสองอันห้ามซ้ำแค่นั้นดังนั้นวันนี้อูโน่เนี่ยอันแรกเนี่ยพิซซ่าชัวร์แต่อีกอันเนี่ยโอ้โหเพียบไปเลยไม่รู้กินอะไรเนี่ยไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์ซูชิหรือว่าราเมงเดาไม่ถูกเหมือนกันนะนี่คือตารางทั้งหมดนะครับสำหรับเงื่อนไขภาษาของเราในวันนี้เห็นไหมครับว่าตารางก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เพียงแต่ว่า มันก็ยังมีเสน่ห์สอดแทรกมาเหมือนเดิม ทีนี้ครับพี่น้องครับผมก็เลยทำตารางให้มันสวยๆนะส่วนใหญ่ผมจะชอบทำตารางให้มันสวยๆเนี่ย1สั่งไก่ทอดแฮมเบอร์เกอร์เฟิร์สสั่งซูชิราเมงอูโน่ครับพิซซ่าแล้วก็อะไรไม่รู้อีกสักอย่างหนึ่ง ต่อไปครับคราวนี้เราไปตอบคำถามกันดีกว่า คำถามครับเอาจริงๆข้อ1 2 3เนี่ยมันคือข้อสอบจริงๆที่เคยออกมานะพี่น้องนะ เขาบอกกันว่า ข้อสรุปที่1นะอันเนี้ยพอมันเป็นปวสอ่ะใน1ข้อเนี่ยมันก็มี1ข้อสรุปไปเลยนะครับเดี๋ยวจะตอบอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันเขาบอกว่าคนที่ชื่อ1เนี่ยสั่งไก่ทอดแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์จริงไหม1สั่งไก่ทอดกับแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ยเขาพูดถูกนี่ว่าถ้าพูดถูกแบบเนี้ยตอบจริงและเนื่องจากว่าใน1ข้อเนี่ยมันมีข้อสรุปข้อเดียวถ้าจริงเมื่อไหร่ฝนไปเลยครับพี่น้องครับเลข1ปุ๊บเป็นแบบนี้ ข้อ1ตอบจริงนะเยี่ยม ต่อไปพี่น้องครับไปข้อที่2กันดีกว่าเขาบอกว่า First เนี่ย สั่งพิซซ่ากับไก่ทอด First อยู่ไหน First อยู่นี่ First สั่งพิซซ่าป่ะ First ไม่ได้สั่งพิซซ่า First สั่งซูชิอ่ะ ผิดแล้วนี่ว่า แล้วก็อีกอันก็ไม่ใช่ไก่ทอดเหมือนกันนะ First สั่งราเมงนะครับแสดงว่าผิดเนาะผิดมั่วนี่ว่าพูดมั่ว ผิดทั้งคู่เลยเนี่ยไม่มีข้อความที่ถูกเลยเนี่ยถ้าผิดแบบนี้นะเวลาฝนนะครับฝนเลข2ปุ๊บ ข้อ2ตอบเท็จนะครับเท็จทั้งเท็จหมดเลยเนี่ย ต่อไปครับข้อที่3เขาบอกว่าอูโน่ สั่งอาหารเหมือนกับ1อยู่1อย่างอูโน่อยู่ไหนอูโน่อยู่นี่ อูโน่เนี่ยสั่งพิซซ่าแน่นอนแต่พิซซ่าเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันหนึ่ง เพราะว่าพิซซ่าเขามีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นมีคนเดียว ดังนั้นนะต่อไปเนี่ยอูโน่เนี่ยอาจจะสั่งไก่ทอดก็ได้ซึ่งถ้าเป็นไก่ทอดแน่นอนครับเหมือนกัน หรืออาจจะสั่งแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ถ้าสั่งแฮมเบอร์เกอร์ก็คือเหมือนกัน หรือจะไปสั่งซูชิซึ่งก็ไม่เหมือนก็ได้สั่งราเมงซึ่งไม่เหมือนก็ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะถูกอันผิดอันไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะถูกหรือแกจะผิดดังนั้นเนี่ยข้อที่3เนี่ยมันก็ยังสรุปแน่ชัดไม่ได้นะ ก็ตอบว่าสรุปไม่ได้ไม่แน่ชัด เวลาฝนนะครับ ฝนเลข3แบบนี้ ข้อ3นะครับฝนเลข3ต่อไปพี่น้องครับ ไปข้อที่4กันดีกว่า ปุ๊บ ข้อที่4เขาบอกว่า มีคน2คนนะมีคนอยู่2คนที่สั่งราเมงเหมือนกันใครสั่งราเมงก่อน first ครับ first สั่งราเมงนะอันเนี้ย first เดี๋ยวถูกต้อง แต่คนที่2เนี่ย1ใช้ไม่ได้นะไม่มีราเมงแน่นอน อูโน่เนี่ยแหละ มีโอกาสสั่งราเมงเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะไม่สั่งก็ได้นะดังนั้นเนี่ยครั้นจะบอกว่า2คนสั่งราเมงเหมือนกันก็ มันก็ถูกครึ่งหนึ่งอะแล้วก็ไม่ถูกอะ ดังนั้นข้อที่4เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดอยู่ดีข้อนี้เวลาฝนนะครับฝนเลข3ปุ๊บ ข้อ4ไม่แน่ชัดนะต่อไปครับข้อที่5ของเราเขาบอกไว้ว่า คนที่สั่งซูชิครับ ใครสั่งซูชิ first นะ first สั่งซูชิ อีกคนสั่งซูชิเนี่ย เขาจะไม่ได้สั่งไก่ทอดด้วย เฮ้ยถูกปะเนี่ย ใช่ไม่ใช่ไก่ทอดเป็นราเมงเฮ้ยเขาพูดถูกคำนี้คือพูดถูก ดังนั้นถ้าคำนี้พูดถูกครับก็ฝนไปเลยครับเลข1นี่แหละครับผมพี่น้องครับก็คือไฮไลท์ของเราในวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะมาบอกกับพี่น้องก็คือเงื่อนไขภาษาครับ ก็มีบางจังหวะเหมือนกัน ที่โจทย์เขาใช้โครงสร้างเดียวกัน ดังนั้นอยากให้ลองฝึกนะครับฝึกจากโจทย์ที่ผมอะเคยเฉลยไปก็ได้ผมเฉลยไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ และเสร็จแล้ววันนี้หมดแต่เพียงเท่านี้ เพราะโจทย์มันสั้นนะพี่น้องครับเห็นปะวันนี้ขนาดผมอธิบายไปด้วยยังประมาณ25นาทีเลยถ้าพี่น้องไปนั่งทำข้อสอบจริงๆเนี่ยเผลอๆทำแป๊บเดียว ทำตามลำดับที่ผมเคยบอกไว้นั่นแหละเป็นไกด์ไลน์นะ อ่ะวันนี้ได้กันกี่คะแนนครับลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ โจทย์ในวันนี้ไม่ได้ยากนะอยากรู้คะแนนเหมือนกัน